เมืองเก่าของท่านอยู่ที่บึงโขงหลงนะครับ ครับผม ชื่อเมืองรัตภานคร ครับ ท่านมีลูกสาวหนึ่งคน
อืม
ชื่อแม่นางเขียวคำ แม่นางเขียวคำก็ได้ไปแต่งงานกับท้าวพันตา ก็ก็เลยมีบุตรหนึ่งคนครับผม ชื่อเจ้าชายฟ้าลุ่ง เจ้าชายฟ้าลุ่งเนี่ยตอนเป็นเด็กแกฉลาดครับ
อืม
พอโตมาแล้วแกหล่อ ชื่อเสียงของท่านก็เลยโด่งดังไปถึงเมืองบาดาล
อื
ธิดานาคครับผมอยากรู้ว่าชายหล่อจริงไหม
ม
นางก็เลยแปลงกายมาเป็นหญิง
อืม
ครับ ก็เลยมา <coughs> หาเจ้าชายครับเนาะ พอมาพบปุ๊บสองคนก็ตกหลุมรักกัน ครับ แล้วก็ตกลงว่าจะแต่งงานกันครับ ก็เลยจัดงานใหญ่โตครับเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยครับผม
อ๋อ
พอถึงกำหนดแต่งงานปุ๊บพ่อของธิดาครับ ที่เป็นนาคครับ มอบสมบัติมาให้เยอะเลยครับ พวกเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองครับผมให้ให้เอามาใช้อย่างสบายเลยครับผมครับ
อืม
และสองคนก็อยู่กินกันมามาสองปีก็ไม่มีบุตร เพราะธาตุนาคกับธาตุคนเข้ากันไม่ได้
อืม อ๋อ
ครับผม และต่อมาอยู่มาวันหนึ่ง นางเกิดล้มป่วย เหมือนมนต์นางเสื่อมครับผม นางก็เลยกลายสภาพเดิมเป็นนาคครับผม
อืม อืม
นางสนมไม่เห็น ก็เลยเอาข่าวไปบอกกับปู่อือลือ ปู่อือลือก็โกรธครับผมบอกว่านางมาหลอกท่าน
อืม
เพราะนางไม่ใช่คนครับนางเป็นนาค ครับผม ก็เลยขับไล่นางลงบาดาล
อืม
นางก็เลยกลับไปบอกกับพ่อนาง พ่อนางก็โกรธครับ ขึ้นมาทวงสมบัติปู่
อืม
คืนครับผม ให้เวลาเจ็ดวันให้เอาสมบัติมาคืนให้หมด ถ้าไม่งั้นจะยกทัพนาคมาตีบ้านเมืองให้จมหมดเลยครับ
อืม อืม
พอถึงกำหนดเจ็ดวันปุ๊บก็ขึ้นมาทวงสมบัติ ปู่อือลือท่านบอกว่าท่านให้ไม่ได้ ท่านให้เอาไปขายสร้างบ้านสร้างเมืองหมดแล้ว
อื
ครับผม
ม
ทีนี้ทำให้นาคโกรธครับผม <coughs> แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งครับเนาะ ชาวบ้านก็ได้หลับนอนหมดแล้วครับเนาะ เหตุการณ์ปกติครับ ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บอก นาคยกทัพมาตีบ้านเมืองครับผม
อืม
ชาวบ้านก็ตายเยอะเลยครับ เมืองปู่ก็จมจมลงไปในบึงโขงหลง ก็เลยกลายเป็นบึงโขงหลงเลยครับ
อืม
เป็นหนองเป็นบึงอะไรกลายเป็นบึงโขงหลง <coughs> ทีนี้นาคก็เลยจับ ตัวปู่ไป ตอนแรกสาปให้เป็นหินเฝ้าถ้ำก่อน ต่อมาสาปให้เป็นนาคเก้าเสียน
อืม
แล้วก็เลยตัดหัวตัดหางอยู่ในพวกพวกภูลังกาเนี่ยครับ ก็เลยตกฝั่งนาคีมาฝั่งนาคามั่งครับ
อืม
ตกหัวท่านครับเนาะ ครับ และต่อเมื่อปู่จะพ้นคำสาปก็ต่อเมื่อเกิดเมืองใหม่ขึ้นมา ก็เกิดมาใหม่จริงครับ เกิดมาปีห้าสี่จากหนองคายแยกเป็นจังหวัดบึงกาฬ
อืม
ครับผม เมื่อก่อนภูลังกาเรานะครับ ยังไม่เป็นเกล็ด
อ้าวเหรอคะ
ปู่เพิ่งพ้นคำสาปครับผม ก็เลยปรากฏเกล็ดปรากฏลายให้เห็นหมดเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
แค่นี้
<laughs>